างฉัน ตอนที่ 1 ศพแรกที่หิว ความยาวประมาณ 10 เปิดเสียงลมพัด เสียงนกกลางคืน เสียงแมงร้องเบา ผู้บรรยาย ในหมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่งที่ไม่มีแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ มีความเชื่อว่าถ้าปอบหิวจัด มันจะไม่แค่กินตับ กินไส้ แต่มันจะกัดกินร่างทั้งร่างให้ไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูก แต่ไม่มีใครเคยเห็นปอบตัวเป็นแน่น จนกระทั่งคืนหนึ่งที่ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับเลือดเปรี้ยวเต็มปาก และไม่มีใครในบ้านอยู่แล้ว เสียงหอบหายใจ เหงื่อตกใจ เสียงก้าวเดินช้า เสียงฉัน หญิงสาวอายุราว 20 ปลาย น้ำเสียงตื่นตระหนก แม่ พ่อ เฟิร์นหายไปหมด เสียงฝีเท้าชายคนหนึ่งวิ่งมาหยุด ชายชาวบ้าน หนีไป หนีไปให้ไกล อย่ากลับมาอีก พวกเรารู้แล้วว่าแกไม่ใช่คน ฉันไม่เข้าใจ จนกระทั่งภาพหนึ่งแวบขึ้นในหัว ภาพฉันในเงา ในเงากำลังกัดกินร่างของน้องสาวตัวเอง เสียงเนื้อฉีกแบบหลอนแทรกเบา เสียงหญิงสาวสะอื้นปนบ้าคลั่ง ไม่ ไม่จริง ฉันไม่ใช่ปอบ เสียงปริศนา ผู้ปริศนา ถ้าอยากรู้ว่าแกเป็นอะไร จงไปที่เรือนไม้ท้ายป่าคืนเดือนดับ แล้วแกจะได้ความจริง และเลือกร่างใหม่ของแกเอง เสียงลมหวิว เสียงลมหวิว เสียงกระซิบจากความมืด เสียงเดินไปปลายป่า คืนเดือนดับ ฉันเดินไปยังเรือนไม้ท้ายป่า สิ่งที่ฉันเจอไม่ใช่คำตอบ แต่มันคือซากศพ นับสิบที่ไร้ร่าง เหลือแค่หัวที่ยังอ้าปาก ร้องเงียบ เสียงกรีดร้องในหู เสียงประสาทแตกแตก เสียงระบอบเปื้อนเลือด ผู้บรรยาย ไม้ท้ายป่าที่ใครหลายคนบอกเป็นที่ซ่อนของผีปอบแรก แต่เมื่อฉันเดินเข้าไป ภายในกลับเต็มไปด้วยภาพวาด ทุกภาพวาดเป็นร่างของฉัน ในท่ากำลังกินมนุษย์ ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะแกคือร่างที่เลือกไว้ <laughs> ร่างสุดท้ายของปอบสายเลือดแท้ เสียงกรอบไม้ลั่น เสียงเลือดหยดลงไม้ ไม่ ฉันแค่ฝันไปใช่ไหม เสียงหญิงชราหัวเราะ เสียงพึมพำคาถา ตอนที่ 3 กระจกผี ในเรือนมีกระจกโบราณใบหนึ่งที่ไม่สะท้อนเงาของฉัน แต่สะท้อนภาพผู้หญิงอีกคนที่หน้าตาเหมือนฉันเป๊ะ กำลังกินหัวคน ใคร ใครอยู่ในกระจกนั้น เสียงกระจกแตก เธอคือฉันจากอดีต และจะเป็นเธอในอนาคตอีกครั้ง เสียงหัวเราะผี เสียงกระจกแตกละเอียด ตอนที่ 4 หุ่นเชิดมนุษย์แกอะไร ผู้บรรยาย ฉันพยายามหนีออกจากเรือน แต่หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลับไม่มีใครเลย ทุกบ้านมีแต่หุ่นฟางใส่เสื้อผ้าคนจริงแขวนคอไว้หน้าบ้านตัวเอง ไม่จริง เพราะมึง พวกเขาเคยเดินได้ เคยพูดกับฉัน เสียงกระซิบจากทุกหุ่น เพราะเหล้าคือสิ่งที่เธอเคยกินไปแล้ว ตอนที่ 5 ร่างต่อไป มีสมุดบันทึกเก่าเล่มหนึ่งในเรือน เขียนไว้ว่า ปอบจะไม่ตาย ตราบใดที่มันย้ายร่างต่อได้ และชื่อสุดท้ายที่เขียนคือชื่อฉัน เขียนชื่อลงกระดาษชาย ใครเขียนชื่อฉันไว้ ฉันในร่างเก่าก่อนจะถึงคิวของแก เสียงแหลมของขลุ่ยเป่าท่องอาคม เสียงลมหมุนแรงผิดธรรมชาติ ความทรงจำของปอบ ผู้บรรยาย ฉันเริ่มจำบางสิ่งได้ ภาพเลือนรางที่เคยอยู่ในห้องใต้ดินแห่งหนึ่ง ที่มีเตียงเหล็กผ้าคลุมร่าง และเสียงชายคนหนึ่งพูดว่า ชายลึกลับ ร่างนี้แข็งแรงพอ เราจะฝังวิญญาณปอบไว้ในเธอ แล้วเธอจะกลายเป็นอมตะ ฉันเคยถูกทดลอง นี่ไม่ใช่คำสาปแต่มันคือการสร้าง เสียงเครื่องจักรโบราณ เสียงกรีดร้องจากหลายคนแทรกซ้อนกันแคนให้ตอนที่ 7 ห้องใต้ดินหายไปแคนไปไป ไฟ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 พาใหญ่ ในเรือนไม้มีประตูลับถูกปิดตายด้วยโซ่โซ่โซ่ใต้พื้นไม้เน่าคือห้องใต้ดินที่ฉันเคยเห็นในฝัน และในนั้นคือซากศพนับสิบถูกขังอยู่กับเอกสารการทดลอง เสียงเปิดแฟ้มเสียงกระซิบ โปรเจกต์เนื้อคน ร่างทดลองหมายเลของเฮกสตรีวัย 27 ปี ชื่อ อาจารย์ นั่นคือชื่อเดิมของฉัน เสียงหัวเราะวิกลจิตของใครบางคนที่อยู่ในมุม ตอนที่ 8 ปอบสายเลือดใหม่ สมุดบันทึกหน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่า หากร่างอมหกรอด วิญญาณปอบจะหลอมรวมกับจิตสำนึกของมนุษย์ และสามารถเลือกเหยื่อใดได้ด้วยตัวเอง หญิงสาวเสียงเหมือนคนเริ่มเปลี่ยนไป ฉันไม่หิวอีกแล้ว ฉันแค่อยากเลือกว่าใครสมควรอยู่หรือสมควรหายไป เสียงกระดูกบิด เสียงหัวใจเต้นแรงผิดมนุษย์ หมู่บ้านที่หลับใหล คนในหมู่บ้านทั้งหมดไม่เคยหายไปไหนเลย พวกเขาถูกสะกดไว้ให้นิ่งเฉย จนกว่าจะมีใครปลุกพลังของปอบตื่นขึ้นอีกครั้ง เสียงคนทั้งหมู่บ้านพูดพร้อมกัน ตื่น ตื่น เจ้าของร่างแท้ หญิงสาวสงบนิ่งแต่ ฉันไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป ฉันคือเจ้าใหม่ของหมู่บ้านนี้ และเจ้าของร่างทุกคน ตอนที่ 10 ร่างสุดท้าย คืนเดือนดับมาถึงอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครหนี ไม่มีใครร้องไห้ เพราะทุกคนรู้ว่าปอบคนใหม่ได้ตื่นขึ้นแล้ว ด้วยจิตของมนุษย์ที่เลือกกินอย่างมีสติ ฉันจะไม่วิ่งหนีความหิว ฉันจะควบคุมมัน และฉันจะเลือกใครที่สมควรถูกลบไปจากโลกนี้ เพื่อความสงบของหมู่บ้าน แทงกลืนกินเงียบ แทรกด้วยเสียงลมหายใจลึกของบางสิ่งที่อยู่เหนือมนุษย์ เสียงจบตอนพร้อมคำถามจากผู้บรรยาย ถ้าคุณคือเธอ คุณจะเลือกเป็นมนุษย์ หรือเป็นปอบ เขี้ยวที่งอกขึ้นมาในเงามืด เสียงลมหายใจหอบรวดเร็ว เสียงฟ้าร้องคลื่นเบา แพรวา ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่มันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยว่าเขี้ยวที่ฉันเห็นในเงากระจก มันอยู่ในปากของฉันแต่กล่าวเสียงหัวเราะแห้ง ซ้อนเสียงซักแซก ยายเนียน ยายเนียน เจ้าเลือดปอบมันตื่นแล้ว แกมันลูกหลานของมันจริง จริงก็ตาย แพรวากำลังแปรสภาพ และเธอกำลังจะรู้ว่าเนื้อหนังของมนุษย์ ไม่ใช่สิ่งที่เธอรังเกียจอีกต่อไป ตอนที่ 12 ห้องใต้ดินไม่ใช่ที่ซ่อน แต่มันคือบัลลังก์ <laughs> นั่นมา <laughs> เห็นเดินลงบันไดไม้ผุด เพราะว่า ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าห้องใต้ดินของบ้านยายจะลึกได้ถึงเพียงนี้ แล้วไอ้กลิ่นเน่านั้นมันตั้งมาตั้มกระซิบซ้อนกันหลายสิ่งแฮ เจ้าคือคนที่ถูกเลือก เจ้าคือร่างแทน เจ้าคือปอบ หลุมศพที่ถูกปิดผนึกไว้ใต้บ้าน มันไม่ใช่หลุมฝังศพธรรมดา แต่เป็นที่พักของปอบผู้บงการที่รอการกลับมา ใจเต็มแต่ง กินหรือถูกกิน ไม่มีใครเลือกได้หรอก ว่าจะเป็นปีศาจหรือเหยื่อ โลกนี้มันมีที่อยู่ให้แค่ผู้กล้ากินเท่านั้น เสียงกระดูกแหลก เสียงร้องกรีดร้องเบาลอยลาง บรรยาย แพรวาเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพียงภายนอก แต่ภายในเธอกำลังเลือกเส้นทางใหม่ เธอจะไม่หนีอีกต่อไป เธอจะล่า แต่คำถามคือ เธอยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ เท้าเบาๆ เหมือนกระดูกกระทบกัน เสียงกัน เสียงกระซิบกระซาบดังพื้นดิน ร่างที่ถูกกินไม่เคยหายไปไหน มันกลายเป็นเสียง เสียงของกระดูกที่ยังจำได้ว่าถูกกลืน เสียงกระดูกซ้อนกัน แล้วยังอยู่ ยังจำได้ว่า ยังจำว่าเจ้าเป็นใคร ไม่จริง ฉันแค่พยายามรอด ตอนที่ 18 พิธีกรรมที่ไม่สมบูรณ์ เสียงสวดมนต์กลับหัว เสียงกลองทึบเหมือนหัวใจ หมอผี เลือดเจ้าต้องปะปนกับเลือดบรรพชน ถ้ายังอยากเป็นเจ้าปอบตัวใหม่ แพรวา แต่ฉันยังไม่อยากเสียตัวเองไป เมื่อพิธีถูกขัดขวาง ปอบในตัวเธอเริ่มดิ้น ไม่ใช่เพื่อออกไป แต่เพื่อครอบงำเธอให้หมด ตอนที่ ฝังหรือฟื้น เสียงฝังดิน เสียงลมหายใจกลั้นแน่นๆ ใต้พื้นดิน ยายเนียน เจ้าเด็กนี่ต้องฝังทั้งเป็นก่อนที่มันจะสาย เสียงขุดดิน หัวเราะในความมืด พวกเจ้าฝังคนที่อยู่ใต้ดิน มันไม่ใช่แพรวาอีกต่อไปแล้ว การฝังไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการปลุกสิ่งที่นอนหลับให้ตื่น เมื่อปอบแท้ไม่ใช่แค่คำสาป แต่มันเลือกเจ้าของใหม่ได้ หลอนปอบ คืนที่ฝนไม่ตก แต่ดินกลับเปียก เสียงฝนปลอม เสียงลมพัดสวนกับทิศ เสียงดินถูกเหยียบเป็นจังหวะ คืนนั้นไม่มีเม็ดฝนแม้แต่หยดเดียว แต่พื้นรอบบ้านกลับเปียกโชก เหมือนมีใครตักน้ำไว้ หรือไม่ก็ใครบางคนขึ้นมาจากใต้ดิน มันกลับมาแล้ว มันยังหิวอยู่แม่ แม่ เสียงลมหายใจของเด็ก เสียงผู้หญิงร้องเบากลางเผา แม่ ใช่แม่จริงๆ หรือเปล่า เสียงหญิงแก่ในเงา หวานแต่เย็น แม่อยู่ตรงนี้ลูก มานี่ เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องจริงให้ฟัง ว่าทำไมเลือดของเจ้าจึงต้องกินมนุษย์เท่านั้น เรื่องที่ยายไม่เคยบอกกำลังจะออกมาจากปากแม่ แม่ที่หายไปตั้งแต่แพรวาเกิด ตอนที่ 19 สัญญาที่ผูกไว้ด้วยเลือด เสียงสายเลือด สายเลือดหยดลงบนกระดาษเก่า เสียงสวดมนต์ซ้อนกับเสียงกรีดร้อง ในตระกูลนี้ไม่มีใครเกิดมาโดยไม่มีคำสัญญา สัญญาที่เซ็นด้วยเลือดของปอบคนแรก และเลือดที่ผูกไว้ต้องส่งต่อทุกชั่วรุ่น แพรวา และถ้าฉันไม่ยอมละ ถ้าฉันอยากหยุดวงจรนี้ เสียงกรีดร้องในหัว เลือดเจ้าไม่ถามเจ้าอีกแล้ว ตอนที่ 20 ในกระจกไม่มีเธออีกต่อไป เสียงกระจกแตกเป็นรอย เสียงหัวใจเต้นแผ่ว แพรวา ทำไมฉันถึงเห็นอะไรในกระจก แต่มันไม่ขยับตามฉัน ภาพในกระจกคือหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่แพรวาอีกแล้ว ในกระจกนั้นคือสิ่งที่อยู่ข้างใน ที่กำลังมองออกมา และพร้อมจะแทนที่เธอตลอดไป คืนการทายแดกสิง เสียงบ้านสีแดง คืนที่สายเลือดของปอบตื่นขึ้น ที่สายเลือดของปอบตื่นขึ้นพร้อมกันทุกตระกูล คืนที่ไม่ใช่การเลือกดิสซิโอสแต่คือการบูชายัญยายเนียน ถึงเวลาแล้วแพรวาเจ้าต้องเลือกระหว่างเป็นเหยื่อหรือผู้ล่า ฉันไม่เลือก ฉันจะเป็นคนธรรมดา ตอนที่ 22 มื้อสุดท้าย เสียงเคี้ยวเนื้อ เสียงขย้อนของตนเอง เสียงร้องไห้ผสานกับวาง ในที่สุดเธอก็ยั้งใจไม่ไหว เลือดที่หิวเกินควบคุม เพราะว่ากินทั้งที่ยังรู้สึก ฉัน ขอโทษ ขอโทษ เงาในหัว ทีนี้ เจ้าเป็นเราอย่างสมบูรณ์แล้ว ตอนที่ 23 ปอบไม่ได้ฆ่าใจเจ้าต่างหาก เสียงสะท้อนในโพรงสมอง เสียงนาฬิกานับถอยหลัง มันไม่ใช่ปีศาจที่กัดกินเธอ แต่มันคือความกลัว ความลับ และการปฏิเสธที่ค่อยลบแพรวาออกไปทุกที เด็กในหมู่บ้าน คนที่เดินกลางดึก ไม่ใช่ผีแพรวาแล้วใช่ไหมครับยาย ยายเนียน ไม่ใช่แล้วละลูก ไม่ใช่มานานแล้ว ตอนที่ 24 ปอบ เสียงลมหายใจที่กลายเป็นเสียงอีกคน เสียงนกโบราณโบราณวนไฟทุกกันใส่หวานไปไหน เสียงบยายที่ไม่ใหม่อีกต่อยายเธอยังยืนอยู่ ยังยิ้มให้กล้อง ยังพูดเหมือนเดิมเดิมแต่ดวงตานั้นอีกแล้ว เพราะตอนนี้เธอไม่ใช่แพรวา แต่คือปอบในร่างเธอ เสียงปิดท้าย ถ้าเจอเธอ อย่าทักเธอว่าแพรวา เพราะคนที่อยู่ในร่างนั้นจะหิวขึ้นมาทันที